เผลอๆเราอาจจะไม่อยู่บูธตัวเองก็ได้
ใช่เอ้ยแต่เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วเว้ยนี่เราจะบอกทุกคนก่อนว่าเรามีการแบ่งหน้าที่แล้วก็คือ
ของกินมาเร็ว
เราแบ่งกันไปหมดทั้งหมด7หน้าที่ก็คือทั้งหมด7 member ก็เลยเป็น7หน้าที่
ใช่
คือหน้าที่แรกก็คือแคชเชียร์ก็คือเข้ามาในบูธแล้วปุ๊บทุกคนต้องไปเจอคนนี้ก่อนเลยก็คือคุณฟอร์จูนนั่นเอง
ทำไม่ได้นะ
<laughs> ใช่เพราะว่าพี่ฟอร์แบบเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอยากเป็นหน้าที่นี้หนูก็เลยโอเคจัดไปด้วยความที่เขามีความคิดคำนวณถูกต้องที่สุดและแม่นยำที่สุดก็เลยเป็นพี่ฟอร์ไปนะคะในการคิดว่าแบบ ทุกคนต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วก็ทุกคนก็จะต้องบอกออเดอร์กับอีกท่านหนึ่งก็คือน้องสีตา CGM48 นั่นเองนะคะทุกคนก็คือคนนี้ก็จะเป็นคนแบบว่าคอยจดว่าแบบทุกคนจะเอาอะไรรสชาติอะไรเซตไหนนู่นนี่นั่น หลังจากนั้นก็จะส่งไม้ต่อไปที่น้องมีนเป็นแผนกทอดซึ่งทุกคนอาจจะเห็นในไลฟ์มีนที่น้องมีนทอดเก่งมากเอาลงปุ๊บวิ่งไปตรงนู้น
เห็นเหรอ มันคือการแสดงไง
นั่นแหละก็คือ
ไม่มีอะไรสนุกไง
มีนเป็นทำหน้าที่นั้นแล้วก็รอดูว่ามีนจะวิ่งไหมในวันจริงนะทุกคน
โอ๊ย
รอดูเลย
สรุปนี่จ้ะผู้ช่วยเราอะคนเดิมอะเป็นคนยืนทอดเหมือนเดิม
ใช่ หลังจากที่มีนทอดเสร็จใช่ไหมก็จะส่งไม้ต่อมาที่หนู ซึ่งหนูจะเป็นผู้ใส่ผงนั่นเองก็คือผู้เติมความ
ชีคนนี้
ผงชูรส เข้าไป
ถ้าเติมผง
ซาเบ นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็จะเช็คเช็คเช็คแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอาไปให้คนต่อไปก็คือน้องปริมานั่นเองในการที่จะแบบแพ็คใส่ถุงให้ทุกคนแล้วก็คอยเช็คว่าแบบรสนี้ถูกต้องไหมคะไม่ขาดหายอะไรเนาะหลังจากนั้นก็จะส่งไม้ต่อไปที่น้องคนนี้ค่ะน้องเล็กจิ๋วของเราคือน้องมิวก็คือน้องมิวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเทน้ำแล้วก็แบบใส่ วัตถุดิบสุดพิเศษลงไปในน้ำทุกคนซึ่งจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตาม
ใบเขียวๆชาเขียวไง
ไอ้บ้า ชาเขียวหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ และหลังจากนั้นคนสุดท้ายที่จะส่งไม้ต่อทั้งหมดที่ทั้งทอดทั้งน้ำแล้วก็ของแจกให้ทุกคนก็คือนีนี่นั่นเองนีนี่จะเป็นคนที่แบบว่า สวัสดีค่ะคุณพี่นี่สุ่มนะคะสุ่มนี้มีรูปนี้นี้สุ่มเลยอะไรอย่างงี้ใช่แล้วนี่ก็จะคอยเช็คความเรียบร้อยอย่างสุดท้ายเพราะว่าเป็นแบบพี่โตไงก็ต้องไปคอยดูว่ามิวเทน้ำไม่ถูกไหมมิวเทน้ำผิดมิวไปเปลี่ยน <laughs> อะไรแบบนี้
สรุปมันอะไรเป็นคนเบอร์เอง
<laughs> ประมาณนั้นก็คือรวมๆแล้วเราจะมีทั้งหมด7 station ประมาณนี้แต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนผิดพลาดเปลี่ยนแปลงก็อาจจะบอกอีกทีนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะเพื่อน
อืมน่าจะไม่มีอะไรหรอกมันไม่
ไม่มีอะไรมันไม่ยาก ชิล แต่หนูคิดว่าคนที่วุ่นที่สุดน่าจะเป็นใครรู้ไหม แกว่าหน้าที่ไหนเหนื่อยที่สุด
แคชเชียร์
จริงเขาแคชเชียร์กับจดออเดอร์อะ ออเดอร์เราซื้อสมุดมาทั้งหมดประมาณ5 เล่มมั้ง แกว่าพอไหม
พอแน่
หน้าที่นื้อๆเท่ากับทำหกแย่ อย่าว่าน้อง สรุปนี้ทำหกจริงทำไงอ่ะเพื่อน <laughs> เริ่มขั้นตอนใหม่ตั้งแต่แรก ในขาย story บูธนี้หน่อยก็คือบูธนี้เนี่ยคือมันเกิดมาจากที่ว่าเหมือนวันนั้นอ่ะเขาประกาศว่าจะมีงานใช่ไหมแบบ private ก่อนกับ member แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อ่า
เฮ้ยเราต้องรวมกลุ่มเพื่อนเรา แล้วทีนี้เราก็เลยรวมกลุ่มเพื่อนมาทีนี้แล้วก็มาแบบ brainstorm กันก็คือวันแรกที่เขาประกาศปุ๊บโทรคุยกันเลยจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนก็คือตอนแรกเนี่ยไอเดียแรกมันจะเป็น ขนมสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลอ่ะ นั่นน่ะเป็นไอเดียแรกแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบ
ยาก
มันอาจจะทำยากเกินไปหรือเปล่าแล้วมันจะแบบคนไทยอาจจะแบบไม่ได้ชอบกินขนาดนั้นก็เลยคิดว่าแบบอะไรที่แบบเวลาไปงานเทศกาลแล้วคนไทยจะชอบกินเราก็เลยนึกถึงมันฝรั่งเกลียวที่แบบว่าเป็นแท่งยาวๆที่ทุกคนแบบจะเดินถือกันแบบทั่วอะไรเงี้ยเวลาใครเห็นก็จะแบบอุ๊ยอยากกินนะอยากกินนะอยากกินนะอะไรอย่างงี้
อืม ของ Love me love fat kids นะ
บูธเราก็คือก็เลยกลายเป็นว่าแบบอุ๊ยของทอดอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าทำถึงแบบเด็กอ้อนอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ Love me love fat kids อะไรแบบนี้รักเราก็รักเด็กอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ตาอ้วน ไอ้ตาอ้วน
อย่างนั้นแหละ ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นเราก็จะแบบชื่อบูธชื่อนี้แล้วทีเนี้ยพอถึงกระบวนการที่เราต้องลงไปทำจริงๆอ่ะมันก็แบบมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายคือตอนแรกอ่ะ
เออแบบมันต้องทำให้เป็นเกลียวต้องซื้อนู่นซื้อนี่
เรา ต้องซื้อเครื่องทำนู่นนี่นั่นแล้วจะติดต่อทางนู้นทางนี้ทางนั้นแล้วสรุปคือแบบ
อุ้ยอันนี้ของอ๋อ <laughs> ไม่มี
ทุกคนมิวพาหนูนอกเรื่องก็คือประมาณนั้นแหละแล้วก็เลยทำให้เหมือนแบบพี่ที่คอยดูแลกลุ่มเราเบื้องบนเขาก็เสนอมาว่าแบบเปลี่ยนไหมทำแบบอะไรที่มันง่ายขึ้นกว่านี้ไหมมันจะได้แบบไม่ลำบากพวกเรามากจนเกินไปเอาให้มันแบบว่ารอดเพราะว่า
อืม อืม ทุกคน
ถ้ายากไปปุ๊บใช่ไหมก็คือสุดท้ายทำกันไม่สำเร็จขึ้นมามันจะแบบ
มันจะไม่
ไม่โอเคอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า
ใช่
ก็เลยตอนนั้นสิตาก็เลยบอกว่างั้นก็ทำแค่แบบ
ของทอดง่าย
ของทอดง่ายๆไหมก็เลยแบบโอเคงั้นก็ทำตามนั้นก็คือแบบว่า เป็นแบบเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่ป๊อปที่หนูรู้สึกว่าแบบคือจริงๆพวกเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็น ของพวกนี้รู้สึกว่ามันอยู่คู่กับคนไทย get ป่ะแบบคนไทยแบบ
ๆใช่แบบคนไทยชอบกินอ่ะแบบ
ชอบกินแบบมันกินง่ายๆ
เดินเดินหาซื้อของกินแบบไม่รู้จะกินอะไรก็เอออันนี้ก็ได้อ่ะ
เหมือนแบบไม่ได้หิวมากไม่ได้ถึงขั้นที่จะอยากกินข้าวแบบกินแบบกินรองท้องเฉยๆก็คือกินแค่ไก่ป๊อปก็ได้เพราะมันแบบมันก็เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็มีมันฝรั่งก็คือมีทั้งโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอยู่เนอะ
อืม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  แล้วทำไมทุกคนก็ต้องมากินไงคือมันรอง้ท้องคือ
โอ และอะไรมิวมันมีหน้าที่ของแกที่แกต้องเป็นคนเทน้ำคือมีน้ำด้วย
ยังยัง จริง จริงมีน้ำไม่พอ
แล้วน้ำให้เลือกหลายสิ่งแต่อย่าบอกนะว่าเราใส่อะไรเข้าไปที่มันเป็น
เออที่มัน
special เดี๋ยวรอขายวันจริงโอ๊ย
เอ้ย เดี๋ยวหลุดอะ spoil
เป็นไฟไก่ป๊อปโอเคมากแล้วหิวมาก เออ ใช่ เราก็เลยมีการแบบไปดูการตลาดของแบบร้านอาหารที่ขายของแนวนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราได้รู้มาว่าเขาทำอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
จริง
ก็เลยคิดว่าน่าจะมาปรับเข้ากับบูธเราได้
อืม อืม
แล้วพี่ก็บอกไปแล้วว่าเรามีทั้งหมดแบบ7 station ที่จะแบบคอยดูแล ยังไงทุกคนก็มาที่บูธเราได้แล้วเดี๋ยวก็อย่าลืมทิปหนักๆ
จริงบอกเลยว่าอร่อยมาก
<laughs> ได้ชิมยัง
<laughs>